สวัสดี ขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะจากพี่พวงแก้วนะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ <coughs> วันนี้ก็เช่นเคยนะคะมาพบกับสี เวอร์ชันที่ จำไม่ได้ <laughs> ไม่ซ้ำแอนจำไม่ได้ ตัวอีหยังคะ เป็นเงาะค่ะ เป็นเงาะ เนี่ยสัญลักษณ์เงาะนี่ นี่ไงพี่ทวด สวัสดีพี่ทวดนะคะจากพี่ปุ้ยค่ะสวัสดีค่ะทุกจ้าพี่ปุ้ยค่ะเรามารวมตัวดูอะไรเจ้าค่ะ ปุ้ยเองน้องปุ้ยเองพี่ ปุ้ยสีเอง ไปหาอะไรกินไปด้วยฟังไปด้วยนะเจ้าเงาะป่าโอเคค่ะ โอเคค่ะนะคะ ตอนนี้น่าจะแบบไม่มีมนเรียกอะไรนะคะตอนนี้ <laughs> ไม่มีมนเรียกปลาให้พี่ๆกินนะตอนเนี้ย มีแต่แบบถ้ามนแคนแก่นคูนมาก็ลุกฟ้อนนะอีหลี เงาะเจ้าเงาะสีพะนะ <laughs> เงาะก็เงาะสีพะนะแม่นเนอะพี่ทวด มันบ่หล่อนในไหม มาเงาะอันนี้มันบ่หล่อนในไหมมันติดเนื้อ <laughs> มันติดในกินบ่แซ่บให้น่าจะติดในกับติดแขว ไม่เห็นดำต้องดำอีกแต่ไม่เอาเอาแค่นี้แหละ เอาแค่นี้ละอายเอ้ยเนาะจะแค่จะให้คอยดำมืดมิดพนาโพดนะ มันจีโพดโพ อะเฮ้ย อะเฮ้ย มันก็จีดำโพดโพดอกอายเอ้ย สวัสดีทุกคนรอบบ้านนะคะจากพี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ใช่ละ <laughs> ทำไมมันกดไฮไลท์ไม่ได้ โอ้36 นาทีไม่ให้กดไฮไลท์ไหมพี่ๆ เงือดไหล ถ่ายที่บ้านผมเลอะเทอะหมดเลย <laughs> บอกแล้วอย่าใช้เตาถ่าน <laughs> ไม่เห็นดำน้องไปประกอบไฟมาใช่ไหม <laughs> สวัสดีทุกคนรอบบ้านนะจ๊ะพี่ทวดนะคะ เลอะเทอะหมดเลยพี่ปุ้ยถ่ายที่บ้านผมหมดถ่านที่บ้านผมหมดใช่ไหมโถ พี่ก็ไม่ให้น้องใช้อย่างอื่นนะใช้เตาแก๊สอะไรอย่างเงี้ย เตาแก๊สปุ้ยว่าน่าจะหนักกว่านี้น่าจะบึ้มเหมือนพี่ทวดนะ วันหลังค่อยมารับประแจเดี๋ยวมาแจกขนมรอบนี้กลับก่อนนะคะได้เวลาปล่อยคลิปฟรีเมีย สองทุ่มเก้านาทีสัญญาว่าจะกลับมาเล่นอีกแน่นอนโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่บวงแก้วนะคะขอบคุณค่ะ จะได้กินไหมข้าวไม่น่าแล้วนะปุ้ยว่ากินบักเงาะไปแทนจ้า เด้อจ้าเด้อไปเอาขี้หมินหมอมาตีเฮ้ย <laughs> อิลีกับพี่ทวดค่ะ คนขโมยถ่านมา <laughs> โถชีวิต สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกเด้อค่ะจากพี่ทวดนะคะ สวัสดีพี่แขกเด้อค่ะ โอ้ยมื้อนี้ปุ้ยมาบ่ปองคักแต่สงสัยมันบ่ได้ลองคือ สวัสดีไอ้นัตตี้นะคะจากพี่ทวดนะคะ สวัสดีครับพี่ทวดจากพี่แขกนะคะ พี่ๆสวัสดีทักทายทุกๆบ้านนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ เป็นไดเป็นได อานุภาพ อานุภาพของสีแต่ละมื้อ บ่อยากปากเลยบ่อยากพาก อ่ะเฮ้ย สวัสดีครับพี่ทวดนะคะจากพี่แขกนะคะ สวัสดีไอนัตตี้ค่ะ จากพี่ทวดจะได้กระโดดขโมยหมูหน่อยด้วยค่ะพี่แขกแม่นบอ อืม สุดยอดเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ย นี่ล่ะบอกแล้ว เป็นได้ค่ะ เขาว่าเขาเริ่มจีแล้วออกจีขั้นๆละละอีหลี สุดยอดเลยอ่ะเป็นเนี่ย <laughs> โอ้ยจักหน่อยกระโดดขโมยหมูหน่อยเด้อพี่แขกนะ จัดไปค่ะนะ หนักอยู่ หนัก <laughs> สวัสดีพี่ปุ้ยนะคะจากพี่แขกนะคะ สวัสดีค่ะ ล่างออกมาเลยยายสีออกล่างออกอยู่เด้อค่ะ เริ่มเลย เริ่มขโมยหมูแม่นบ่ เริ่มขโมยหมูแม่นบ่จ้า ได้เด้อ เด้อเด้อ ลงคลิปเสร็จแล้วตอนนี้ เรียบร้อยนะ <coughs> ต่อไปปุ้ยจะพยายามลงคลิปให้
เริ่มขโมยหมูแม่นบ่
ว้าว